ขอกราบคารวะหลวงพ่อและก็กราบคารวะสงฆ์ทั้งหลาย ขอเจริญพร ญาติธรรมทั้งหลาย ก่อนอื่นที่เฮาสิรับพรจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณ ท่านอาจารย์เพิ่นให้อนุมัติให้อาตมามา ให้ โอวาทธรรม แก่ญาติโยมทั้งหลายที่ติดตามรับฟังอยู่ในลานธรรมแห่งนี้ และก็อยู่ทางชาวบ้านที่ติดตามรับฟังอยู่ทางสถานีวิทยุทำการถ่ายทอดเสียงในขณะนี้ มื้อนี้เป็นนิมิตหมายครบรอบวาระอีกหนึ่ง <coughs> ถึงปีหนึ่งเขาได้เฮ็ดได้ทำได้มาร่วมกันบำเพ็ญกุศลในการทำบุญร่วมญาติ อุทิศหาแก่ผู้วายชนจึงเป็นญาติเฮามีปู่ย่าตาทวดพ่อแม่พี่น้อง มิตรสหายที่จากไป เพราะเป็นวันปีใหม่เป็นวันสำคัญ ของพวกมเฮาทั้งหลายซึ่งครูบาอาจารย์ทั้งหลายก็คงสิเว้าไปหลายแล้วเรื่องการมื้อนี้ แต่มื้อนี้ ที่เฮามาได้เฮ็ดได้ทำตรงนี้นะ กว่าเฮาสิรวบรวมคนได้กว่าเฮาสิมีน้ำจิตน้ำใจมาร่วมกันเป็นแนวอันหนึ่งอันเดียวกันนั้นบ่เป็นของง่ายๆซึ่งอาตมาพูดมาตลอดแนะนำมาตลอดระยะที่พบปะกับญาติโยมทั้งหลาย หลังจากให้โอวาทธรรมแก่ญาติโยมมานี่เป็นเวลา 4-5-6 ปีแล้ว ก็ปรากฏว่า คำพูดคำแนะนำทั้งหลายนั้นเกิดประโยชน์แก่จิตใจญาติโยมพอสมควรอยู่ ท่านอาตมาจึงบอกว่า มื้อนี้แม่นพวกมเฮาจะเสียทรัพย์ เสียเวลา ซึ่งธรรมดาคนเฮาก็ต้องเรียนแต่มื้อนี้เฮาบ่เรียนสงกรานต์แต่เฮามาทำบุญสงกรานต์ ให้ญาติโยมทั้งหลาย ให้ตีความหมายคำว่าบุญสงกรานต์ นั่นน่ะคือบุญสงน้ำสงหยังต่างๆพ่อแม่ครูบาอาจารย์หรือ ผู้ที่เฮาฮักกันแพงกันนับถือกัน เช่นญาติธรรมก็ได้ยิ้มแย้มแจ่มใสในหดน้ำในขออภัย กันนี่คือวัฒนธรรมของเฮาแท้ๆเด้นี่ ฉะนั้นแม้นเฮาสิเสียทรัพย์สินเงินทองเป็นบางส่วนไม่มากบ่น้อย แต่ขอให้การเสียสละในครั้งนี้ เฮาได้มาร่วมกัน แม่นอยู่บ้านแม่นอยู่เฮือน ลูกหลานเสียทรัพย์สินเงินทองมาจากต่างจังหวัดค่ารถค่าเรือกลับมาถึงบ้าน ในส่วนหนึ่งนั้นเมื่อเฮามาร่วมกันเสียแล้ว ลูกหลานสุขุสุคนนั้น ว่าเฮาเฮ็ดอีหยังไว้ การเสียสละของเฮาที่ไปนั้นได้มาร่วมกันบ่น้ำจิตน้ำใจลูกพ่อเดียวแม่เดียว ได้มาร่วมกันบ่ ได้มาตุ่มได้มาโฮมกันบ่หรือว่ามาตะเด่นสงกรานต์ซื่อๆ อันนี้เฮาถึงคิดขอให้การทำบุญสงกรานต์สงกรานต์ของเฮาให้เป็นไปพิถีไทย เป็นไปด้วยอันธรรมะเขาเป็นผู้นำร่อง ให้ในร่วมกันได้ทำบุญถึงร่วมญาติที่จากไปมีสมมติว่าบ้านเฮา มี100หลังคาเฮือน200หลังคาเฮือน มีวัดใดวัดหนึ่ง อยู่ตัวนั้นเฮาร่วมกันไปเฮ็ดไปทำเบิ่ง วันที่13จังซี่เฮาไปเฮ็ดไปทำตรงนั้น ญาติโยม100หลังคาเฮือน200หลังคาเฮือนถ้าคนใดว่าโอ้ยบ่มีเงินหรอกบ่สามารถจะเฮ็ดบุญแจกข้าวหาพ่อหาแม่ได้เพราะบ่มีเงินบ่มีทรัพย์นี่ก็บ่เพียงพอจังซี่เป็นต้น แต่ถ้าเฮาคิดว่าเฮาไปทำบุญร่วมญาติการทำบุญร่วมญาตินั่นคือการทำบุญอุทิศให้แก่พ่อแม่บังเกิดเกล้าเฮาที่จากไป โดยที่เฮาเอาข้าวหม้อแกงหม้อซึ่งใช้เงินบ่กี่บาท อาจจะมีจตุปัจจัยติดตามไปเครื่องไทยท่านที่มีบ้าง รวมแล้วก็บ่เกิน500บาท1,000บาท นั่นคือเฮาทำบุญแจกข้าวยิ่งใหญ่แล้วไปร่วมกันเบิดบ้านทบ้าน200หลังคาเฮือน100หลังคาเฮือนนี่จะมีเงินสำหรับบำรุงวัดวาศาสนานั้นซ้ำใด ถ้าคิดว่าโอ้ยแม่น่ะมันเปลือง ถ้าคิดว่ามันเปลืองลูกหลานพากันเด่นสงกรานต์กินเหล้าเมาสุรานั่นเบิดไปมากซ้ำใด มีผู้ใดได้จดบัญชีไว้บ่ นี่ได้จดไว้บ่ว่ามันเบิดหน่อยเบิดหลาย นั่นคือคำตอบที่มันมีความจริงอยู่ตรงนั้นอยู่ นั่นเฮ็ดหยังนะเฮาต้องใส่ปัญญาปัญญาของคนนั้นถ้าคิดไปแล้วดี คิดไปแล้วเป็นประโยชน์คิดไปแล้วบ่มีโทษทำลงไปแล้วเป็นประโยชน์นั่นเรียกว่าปัญญาที่ดี ถ้าเฮ็ดลงไปแล้วเกิดความเดือดร้อนเสียหายทรัพย์สินเงินทองบ่เกิดประโยชน์อีหยังมีแต่ความเสียหายเกิดความเป็น นั่นตามมาอันนั้นบ่แม่นปัญญาเด้นั่นเป็นปัญญาซ้ำสำหรับคิดแบบนั้นคิดได้ แต่ว่ามันบ่ดีเช่นเฮาคิดว่าไป ซื้อเหล้ามากินเลี้ยงหมู่แตกต้มตึมยุ่งซั่นล่ะแต่ว่าอยู่บ้านบ่มีอิหยัง เบิดไปซื่อๆแล้วสงกรานต์ก็เบิดไปอิหยังก็บ่มีจังซี่นั่นคิดได้เฮ็ดได้ทำได้แต่ความ สูญเสียสิตามมานั่นอย่างน้อยคือเสียทรัพย์โดยบ่ใช่เหตุนึกถึงความดีใจภูมิใจได้บ่มีเลย อานิสงส์ในการเสียนั้นบ่ติดตามตัวเฮาไปเมื่อเฮาถึงใบเฒ่าใบแก่ใบชราหรือลมหากจากกันไป นี่ล่ะแต่ถ้าคิดแบบปัญญาบัดได้ทำบุญ นะได้ทำบุญไว้ ถ้าได้เฮ็ดทุกปีทุกปี 2-3 ปีผ่านพ้นไป ใจเฮามันสิสร้างเป็นนิสัยบัด ถึงมื้อนั้นมาเฮาสิเอิ้นกันโอ้มื้อนี้พี่น้องเฮาไปร่วมกันเด้อมีสักกี่คนอ้ายน้องที่ร่วมกันคิดแบบนี้ มาร่วมกันเด้อพี่น้องมื้อไปร่วมกันอยู่เฮือนแม่เฮาไปร่วมกันอยู่เฮือนพ่อเฮา เพื่อที่ซื้อของส้มของหวานแซ่บอะไรให้แม่เฮากินได้สงน้ำอ่อนอบน้ำหอมไปสองมือสองเท้าหรืออาบให้พ่อให้แม่เฮา มีสักกี่คนที่คิดแบบนั้น นี่ล่ะอาตมาถึงบอกว่าเฮามันห่างศาสนา ห่างจากความเป็นศีลเป็นธรรม ถ้ามีคนหนึ่งเฮ็ดบ่จะอยู่ไสก็สร้าง เฮ็ดบ่กี่คนเป็นเข้าเป็นต้นไว้คนสิตามมา คันเฮ็ดจังซั่น ที่มันบ่เฮ็ดก็เพราะหยังมันบ่มีไผกล้าเฮ็ด นั่นแต่ม้างประเพณีที่ถูกต้องตามศีลธรรมมันบ่ถือว่าม้าง แต่ประเพณีที่เฮาเฮ็ดผิดนั่นหลายอย่างหลายประการเฮายังทรงไว้ จนเทื่อพระเจ้าประสงค์เว้าบ่ได้เด้ ท่านอาจารย์สมบัติก็ดีไผก็ดีไปเว้าไปอาจารย์โอ้ยม้างประเพณี เพิ่นเว้าเพิ่นให้เฮาเพิ่นด่าเฮาเนี่ย แต่อาตมาถามเบิ่งว่าที่พูดสอนคนอยู่ให้ทำมาให้ข้อคิดเอาพระธรรมวินัยพระไตรปิฎกมาเป็นตัวอ้างอิงนี่ ถ้าญาติโยมว่าคำพูดคำจาเท่านั้นมันเป็นคำให้คำจาแล้วนะแล้วเฮ็ดอีหยังมันจึงสิถูกใจโยม บัดนี้เอาในเมื่อสิ่งที่เพิ่นบอกไว้นั่นคือเป็นสิ่งที่เป็นถึงความดี เป็นสิ่งที่จะเกิดบุญ กุศลให้แก่ทุกท่านทุกคนเฮ็ดลงไปได้ปลื้มใจทุกคน อย่างมื้อนี้ลูกหลานเอามาเฮามาสรงน้ำแม่เฮามาสรงน้ำครูบาอาจารย์ มาสรงน้ำพระเจ้าพระสงฆ์นี่ญาติโยมถามเบิ่งลูกหลานนั่งอยู่นี่ปลื้มใจบ่ นี่ปลื้มใจเนี่ยเฮามองเห็นตัวบ่แต่แสดงออกที่สีหน้า นี่คือสิ่งที่เขาจะมองเห็นได้ แต่ความปลื้มใจนี่แหละ มันเป็นบุญชนิดหนึ่งที่เกิดมาจากหยังเฮาได้ทำดี เกิดบุญต้องทำดีก่อน ถ้าบ่ทำดีก่อนบุญต้องเกิดในสถานที่ทำดี บาปต้องเกิดในทำชั่วถ้าไปทำชั่วนั่นบาปเกิดบ่เป็นความดีเกิดฉะนั้นมื้อนี้ครูบาอาจารย์สักส่วนธรรมานี่มาทำดี เมื่อทำดีแล้วมันจะเกิดให้เกิดบุญต่อไป ทำดีกับไผ ทำดีกับครูบาอาจารย์พระเจ้าพระสงฆ์สมณะชีพราหมณ์ นั่นน่ะหนึ่งละสองทำดี ให้พ่อให้แม่เฮาที่ผู้ใดมีพ่อมีแม่อยู่ หรือพ่อแม่ที่จากไปเฮาได้ทำบุญให้เพิ่นอุทิศกุศลให้เพิ่นนั่นดีบ่ดี เพราะได้บูชาคุณของเพิ่น นั่นแสดงว่ามันบ่แม่นเรื่องเสียหายเรื่องเหล่านี้ฉะนั้นอาตมาจึงบอกว่าถ้าเฮาจะเสียทรัพย์ จำนวนหนึ่งมากน้อยสุดแท้แต่ขอให้ลูกหลานญาติพี่น้องให้มาร่วมกันอยู่หม่องไหนหม่องหนึ่ง ตรงนี้ วัดนี้เฮ็ดขึ้นมาก็เป็นแบบนั้นต้องการอย่างนี้อาจจะเสียทรัพย์แต่ได้มาร่วมกันถึงสี่หลายคนหลายร้อยคนนี่แหละเป็นสิ่งที่ดีมากที่สุดอาตมาว่าในสังคมที่ หลากหลายในการเหตุการณ์กระทำแตกต่างไปสารพัดสารเพ แต่ว่ามีวัดเป็นจุดยืนไว้ มีวัดเป็นจุด ร่วมจิตร่วมใจแก่ผู้ใฝ่ศีลใฝ่ธรรมทั้งหลายยังมีอยู่ ยังมีทางออกให้แก่พวกที่ใฝ่ศีลใฝ่ธรรมอยู่ เขาก็สิมองเห็นคนก็สิมองเห็นแต่ว่าน่าเสียดายว่า ถ้าวัดใดทำในสิ่งที่ดีที่งาม ชื่อเสียงนักข่าวบ้านเมืองบ่เห็นคุณค่า นี่ แต่กันพระทำบ่ดีพระทำบ่ถูกทำบ่แมน วัดน้อยวัดใหญ่วัดในเมืองแนมเพื่อใดก็ตามเป็นข่าวเกี่ยวกาวไปเกิดความเสียหายได้ เห็นบ่ล่ะมันจะแตกต่างกันมากคนมันมองบ่เห็นตรงนั้น แต่ว่าถ้าทำดีนี่จะมองบ่เห็นเลย ชักชวนดวนต้านครูบาอาจารย์ประกาศมาเฮ็ดนั่นให้มารวบรวมเอาน้ำจิตน้ำใจมาเป็นคนดี ให้มาเฮ็ดมาทำญาติโยมสิเด่นสิกินหยังกระเถิดบ่ว่าตัวนั้นตั้งแต่วันที่13มาสิมวนเชิญหัวแซ่แต่มือทำบุญร่วมจิตร่วมใจกันเฮ็ดได้บ่ อาตมาจะให้เกิดขึ้นทุกหมู่บ้านในบ่แม่นว่าแค่นี้บ่แค่วัดศรีอุดมวงศ์วัดถ้ำพระใหญ่บ้านเราใหญ่บ่แม่นได้ต้องการให้เกิดทุกบ้าน แบบนี้พระเจ้าประสงค์เขาก็คิดเบิ่งว่าเฮ็ดจังได๋สิร่วม จิตร่วมใจญาติโยมลูกหลานขึ้นมาเป็นกำลังของศาสนาได้ ได้เป็นความดีของเขาด้วยเด้ เฮาเป็นผู้บอกเขาเป็นผู้สอนเขาแนะนำเขาแต่ความดีเขาเป็นคนใดบุญกุศลเขาเป็นคนใด พ่อแม่เขาได้ภูมิใจพ่อแม่ได้ปลื้มใจลูกเป็นคนดีนั่นเฮาบ่ได้มีส่วนใดตรงนั้นเลย แต่มีส่วนใดคือบอกสอนเขาเท่านั้นเอง ฉะนั้นจึงขอฝากไว้ให้ญาติโยมทางหลายมื้อนี้ครูบาอาจารย์เฮ็ดมาตั้งใจมา อยากให้เห็นญาติโยมทั้งหลายนั้นในเสียสละมา ไม่เฮ็ดได้ทำตรงนี้แล้วก็เฮ็ดเป็นแบบเป็นอย่างสืบต่อไปเพื่อลูกหลานไปทางหน้า เฮาบ่ได้หวังอีหยังหรอกหวังแต่แค่นั้นขอให้ลูกเฮา ฮู้จักบุญคุณของพ่อแม่ บุญคุณของครูบาอาจารย์ ก็ดีแล้วฉะนั้นแต่คุมื้อนี่มันบ่เห็นจังซั่นบัด ฉะนั้นจึงเว้าจึงยิบจึงเว้าเรื่องนี้มาตลอดแนะนำมาตลอดสอนมาตลอด เพื่ออยากให้เห็นคุณค่าแต่บัดนี้หลายคนได้เห็นคุณค่าตรงนี้ ได้เห็นคุณค่าของพ่อแม่ถ้าลูกเต้าเห็นคุณค่าของพ่อแม่แล้วเบิดเด้ จิตใจเฮาความรู้ใบประกาศปริญญาตรีโทเอกบ่มีความหมายเลย ฉะนั้นขอให้พวกเฮาใบประกาศก็ขอให้มีความหมาย บ่ได้รับการศึกษาแต่น้ำใจของท่านรู้จักบุญคุณพ่อแม่ก็ถือว่าเลิศแล้ว ฉะนั้นอย่าเอาใบประกาศมาทำลายวัฒนธรรมอย่าเอาใบประกาศมาทำลายศีลธรรมอันดีงาม วัฒนธรรมคู่เคียงประดับเอเด้ ให้ญาติโยมทั้งหลายคิดแบบนั้นเด้อ วัฒนธรรมคู่เคียงประดับเอไผผู้หันเหห่างทั้งธรรมบ่ของเกี่ยว ชีวิตมีแต่ความเหี่ยวแห้งทั้งกระแดงมะนางดำมื้อนี้เฮาให้เป็นจังซั่นบ่วัฒนธรรมอันดีงามครูบาอาจารย์อยากเห็นจังซี่ ครูบาอาจารย์เพิ่นนั่งรถไปหันไปนี่เพิ่นเห็นเฮาเด่นเฮาเต้นเฮาม่วนเฮาซื่อนั่นบ่ต้องคนก็บ่มีหดเสื้อหดผ้าจังซี่เป็นต้นนี่เพิ่นบ่ได้ปลื้มใจนำวัฒนธรรมจังซั่นเลย แต่สิ่งที่ญาติโยมนั่งอยู่นี่ถึงจะเป็นคนบ่จำนวนบ่ถึงพันหรือพันก็ตามแต่ว่าครูบาอาจารย์เพิ่นปลื้มใจนำ ญาติพี่น้องพ่อแม่ปลื้มใจนำลูกนำหลานที่ทำมื้อนี้ ท่านมื้อนี้ย้อนลูกหลานสุขุสุคน ให้พากันนึกถึงคุณของบิดามารดาว่า ถ้าเฮาบ่ได้เกิดเป็นลูกเพิ่น เฮาใส่บาตรบ่เป็น ถ้าบ่ได้เกิดเป็นลูกแม่ใส่บาตรบ่เป็นไหว้พระบ่เป็นสมาทานศีลบ่เป็นฟังเทศน์ฟังธรรมบ่เป็น แล้วบ่ได้มีเงินเดือนกินบ่ได้มีเงินเดือนใช้ย้อนที่เกิดเป็นลูกพ่อลูกแม่จะมีเงินกินมีเงินเดือนใช้ใส่บาตรเป็นหูจักบุญคุณบิดามารดานั้นคือบุญกุศลของลูก ที่เฮามีแม่เป็นผู้แนะนำพร่ำสอนในทางดี ถ้าเฮาไปเกิดในลูกพ่อเป็นมิจฉาทิฏฐิแม่เป็นมิจฉาทิฏฐิบ่เข้าวัดเขาไม่ได้กินเหล้ากินยาเอาเปรียบเอารัดสังคม ถ้าเฮาสิเป็นคนจังไดมันก็ต้องเป็นไปคือพ่อคือแม่เฮาแต่มื้อนี้เฮาบ่แม่นจังซั่น เฮาเกิดมาในพ่อแม่เป็นสัมมาทิฏฐิเพิ่นให้ทานเพิ่นมีศีลเฮาก็เฮ็ดนำทำตามเพิ่นไปวัดนำทำตามเพิ่นกินเพิ่นทานให้นำทำตามนั้นคือลูกมีบุญพ่อแม่ก็มีบุญด้วยแล้วลูกจะได้อุปถัมภ์ค้ำชูพ่อแม่ได้เพราะอำนาจของบุญเป็นตัวปกป้องรักษาบ่ว่าจะเป็นพ่อบ่ว่าจะเป็นแม่ฉะนั้นวันนี้เป็นวันผู้สูงอายุเป็นวันพ่อวันแม่ขอให้ลูกหลานสุขุสุขคน ให้เอาบุญนำพ่อนำแม่ให้มันได้เด้อลูกหลานเด้อ ทำบุญสั่ง10กล่อง20กล่องบ่เทเลียงพ่อแม่นี่เป็นที่หลวงพ่อเว้ามาตลอดกินใจคนได้ตลอดเวลาตัวนี้ขอฝากไว้ให้ลูกหลานญาติโยมสุขุสุขคนฉะนั้นต่อไปจงพากันตั้งใจรับพรจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อ
สาธุธรรมโอวาท จากพระเดชพระคุณหลวงพ่อบุญมาวิสารโท